มาดู เรื่องเมทริกซ์และ deter อะไรนะ determinant สมัยครูเรียนเขาเรียกว่า determinant มายุคนี้ determinant หรือ อ๋อไม่ต้องห่วงเรื่องไมค์ครูไม่ได้ให้ไมค์ออกเสียงครับครูให้ไมค์เครื่องคอมเข้าเครื่องคอมนะครับ อ้าวเมทริกซ์และ determinant นะครับ แต่ชื่อบทจริงๆถ้าดูในหนังสือน่าจะเป็นระบบสมการเชิงเส้นและเมทริกซ์หรือเปล่า อ๋อไม่มีหนังสือ ช่างมันเถอะแต่เรียนเกี่ยวกับอันนี้แหละนะ มารู้จักกับนิยามของเมทริกซ์นะครับทบทวนนะนี่ก่อนที่จะไปทันกันในสมุดที่เราจดนะครับ เมทริกซ์คืออะไร เมทริกซ์ก็คือกลุ่มของจำนวนนะครับที่เอามาเขียนเรียงกันเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรู้จักสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม มุมฉากมันเป็นมุมยังไง90 องศานะครับใช้ได้อยู่เนาะมีความรู้แน่นอยู่เนาะ โดยที่แต่ละแถว นะครับแต่ละแถวแสดงว่ามันมีหลายแถวเด้ ถ้าพูดว่ามันแต่ละแถวนี่มันจะต้องมีหลายแถวนะแต่ละแถวจะมีจำนวนเท่าๆกันนะครับเอาตัวเลขมาเขียนเรียงกันเนี่ยแต่ละแถวก็จะมีจำนวนเท่าๆกันนะครับอยู่ภายในเครื่องหมายอะไรนี่ สี่เหลี่ยมวงเล็บ อันเดียวกันไหมกับวงเล็บสี่เหลี่ยม อันเดียวกันเนาะ ไฟมันจะไหม้ฟางเลยนี่ อ้าวมาเครื่องหมายอันนี้นะไอ้วงเล็บมุมฉากนี่นะหรือไม่ก็วงเล็บแบบนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะนิยมใช้ตรงเนี้ยนะครับส่วนใหญ่จะใช้ไอ้อะไรนะ ไอ้สี่เหลี่ยมวงเล็บสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับโอเค เช่นแบบนี้ก็เมทริกซ์นะครับกี่แถว บุญเหลียวสามโอ้ย ถามหน่อยเรียนหรือยัง เรียนแล้วเนาะ อันนี้ทบทวนนะนี่ นะครับ หนึ่งแถว หนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งหลัก บ่สามหลักนะ โอ้ยครูโทษทีครูหูไม่ดีนะครับ สองแถวสองหลักนะครับ อันนี้ เฮ้ยถามหน่อยมันอันเดียวกันไหมกับไม่ แบบอันแรกเนาะ ลักษณะเดียวกันเนาะเพียงแต่ว่ามันเขียนโดยใช้คนละวงเล็บคนละรูปแบบเฉยๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเมทริกซ์เหมือนกันนะครับ แต่ที่เขานิยมเขาจะใช้อันนี้มากกว่าจริงๆนิยมหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เจอมามันเป็นวงเล็บ เหลี่ยมๆแบบเนี้ยใช่ไหมมันสวยเนาะ มันสวยตรงไหนวะเนี่ย โอเคเนาะวงเล็บไม่สวยแต่เราสวยเนาะ นะครับ <laughs> แบบนี้นะครับอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ย ไอเรียกว่าเมทริกซ์หมดนะลูกนะเป็นการเขียนแบบนี้นะครับ ทีนี้ข้อตกลงก่อนมาดูข้อตกลงก่อนนะครับ อันนี้อะไรนี่ A รู้จักไหมตัว A รู้จักนะนี่ตัว A นะครับพยัญชนะตัวแรกเป็นสระด้วยเด้ สระในภาษาอังกฤษนะครับ A เท่ากับ เมทริกซ์ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกมี1 2 3 4 5 6เราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละตัวมันคืออะไร ไม่ใช่ว่าแต่ละตัวอันนี้เลข1อันนี้เลข2ไม่ใช่นะความหมายก็คือต้องรู้ว่าเลข1เนี่ยในทางเมทริกซ์เขาเรียกว่าอะไร นะครับ ไอ เห็นแถบสีเหลืองๆไหม มันมาอย่างเนียนเลยนะนี่ครูทำอย่างดีเลยนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยเราจะเรียกว่าแถว เป็นแถวของเมทริกซ์นะครับแนวเนี้ยอันนี้เรียกว่าแถวที่1สีเหลืองเนี่ยนะครับ หรือถ้าแนวเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็น แนวตั้งเรียกว่าเป็นหลักนะครับหลักที่เท่าไหร่เลยเนี่ย หลักที่2นะครับโอเคนะครับ เมทริกซ์ A นะครับเมทริกซ์ A ถ้าเขียนย่อๆยุบรวมเลยนะกี่ตัวก็ช่างเถอะยุบรวมแบบเนี้ยนะครับ เขียนได้เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิก A I J นะครับ A I J จากกี่ตัวนี่6ตัวยุบเหลือตัวเดียวนะครับ A I J หมายความว่าข้างในนี่จะเป็นสมาชิกของมันนะครับแล้วมีอันนี้ด้วย2คูณ3ไม่ต้องไปย่อเป็น6นะครับ โอเคนะ ไม่ใช่2คูณ3ได้6เขียนย่อๆเป็น6ไม่ใช่นะอันนี้คือมิติของมันนะครับมิติ2คูณ3หมายความว่าอะไร เมทริกซ์นี้จะเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ2แถว3หลักนะครับเยี่ยมมาก A11 แทนคำว่า สมาชิก ใน แถวที่1หลักที่1ซึ่งเท่ากับอะไร เท่ากับ1นะครับถ้า A12 ก็จะแทนคำว่าสมาชิกในแถวที่1หลักที่2ก็คืออะไรล่ะลูก2นะครับ A13 ก็จะเป็นสมาชิกในแถวที่1หลักที่3ก็คือเลขอะไร <coughs> เลข3นะครับ A21 ก็จะเป็นสมาชิกในแถวที่2หลักที่1ก็คือ4นะครับก็ตามนี้เข้าใจไหมนี่ เข้าใจเนาะเรียนมาแล้วนะครับ